แพทย์หญิงกรวิกาพัฒนะปานค่ะ ก็เป็น CEO และก็ Co-founder ของ KVKX Thailand ค่ะก็ ชื่นใจค่ะ ก็หายเหนื่อยเนาะจริงๆ เป็นเราทำ business มาค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าที่ทำแล้วก็ลงแรงค่ะ ก็เป็น innovative products ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น cosmetic product อาหารเสริม supplement นะคะ เราทำเพื่อให้คนไทยได้ใช้ของดีในราคาจับต้องได้ Product เราก็จะเป็น Product ที่นำเข้า import จากต่างประเทศ แล้วก็เอามาปรับสูตรโดยใช้แพทย์เป็นผู้คิดค้น แล้วก็ทำให้มันใช้ง่าย คนไทยใช้แล้วเห็นผลดี อันนี้เป็นสิ่งหลักที่เราทำค่ะ
ตัวเด่นๆของ
เหมือนมีการเอาพวก innovation อะไรเข้ามาใส่ในตัวแบรนด์
ใช่เป็น innovative thing ซึ่งเราคิดว่าเราคิดต่าง อะไรที่เรามีอยู่แล้วเราอยากทำให้มันดีกว่าเดิม เราอยากทำให้มันดีที่สุดก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ KVKX Thailand ค่ะแล้วหลักๆเราทำมาตลอด
ในส่วน
5 ปีคือในแง่ของ products ข้อแรกเลยคือ product ดีมันเดินได้ด้วยตัวมันเอง ข้อที่ 2 ก็คือการทำ marketing ออนไลน์ digital marketing เนาะทุกวันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ไวที่สุด แล้วก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใช้แล้วก็บอกต่อกัน แล้วก็ อนาคตก็น่าจะนำส่งออกค่ะ ก็เลยคิดว่าณวันนี้มันก็ถึงจุดที่ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งค่ะ
ส่งออกนี่เราจะส่งออกไปที่ไหนบ้าง
ก็คงเป็นเพื่อนบ้านก่อน เพราะกุ้งว่าหลักๆ ปัญหาคนเอเชียจะมีปัญหาคล้ายๆกัน
ตอนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว top เลยตั้งแต่วันที่จัดตั้ง KVKX จนถึงทุกวันนี้ก็ต้องยอมให้ Inacare Cream ค่ะ ก็คือครีมรักษาฝ้า ครีมฝ้า ครีมหมอกุ้งตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่คนพูดถึงเยอะที่สุด แล้วก็ขายดีที่สุด แล้วก็ตอบโจทย์คนเอเชียที่สุด จริงๆไม่เลยค่ะ ในช่วงโควิดเป็นช่วง peak ที่สุดของแบรนด์ซะด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะคนอยู่บ้านมันมาคลินิกความงามไม่ได้ส่วนตัวกุ้งทำคลินิกความงามด้วยเนาะต้องอยู่บ้านต้องดูแลตัวเองเขายิ่งใส่ใจตัวเองมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นเลยเป็นช่วงแบบ peak ของ KVKX ซะด้วยซ้ำค่ะ ใช่ค่ะหลักๆจะมีช่องทางทั้งในแง่ของตัวแทนจำหน่ายเป็นช่องทางหลักเลย เราไม่ได้ลง Modern Trade อะไรอะค่ะ เพราะเราโตมากับตัวแทน แล้วก็ตัวแทนเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ ก็ถ้าอยากใช้ของดีราคาจับต้องได้นะคะ อยากได้ของดีที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องเอื้อมไปซื้อของแพงๆ กุ้งว่า KVKX เป็นสิ่งที่ส่งไปถึงคุณ แล้วก็ตอบโจทย์คนที่อยากใช้ของดีมีคุณภาพ กลัวความอันตราย กลัวหน้าพังอันเนี้ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือ เราไม่ได้ขายแค่สินค้า เราขายความรู้ เราขาย knowledge เราขายความน่าเชื่อถือ เราขายความจริงใจ อันนี้คือสิ่งที่เรายึดถือมาตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ค่ะ